วันนี้ก็มาอยู่ข้างบ้านกับหญิงจ้า มื้อนี้หญิงจะมาพามาเก็บ บ่สู้แสง แดดแยงตา แดดคักอีหลีเด้ค่ะ หมายถึงแสงมัน โอ้ เบิ่งดูค่ะ อู้ หญิงจะเอาจังใดเนาะ บัดนี้มันคือสูงแท้ ไป เฮาไปเก็บกันเลย
กฐินริมรั้วสูงขึ้นเลยหัว เลยหัวอีหลีเด้อค่ะ นี่ค่ะ เบิ่งเลยค่ะ บักสูงหนึ่งค่ะ ก็ต้องหาวิธีเอากันละค่ะมื้อนี้ อ่ะ หญิงลองไปหาใหม่ดีกว่า นี่ค่ะ ทางนั้นมีบ่ บ่มี ก็ได้กลับขึ้นมาหาทางนี้ เอ้า หาอีก เออ เจอแล้ว นี่ได้แล้วจ้า จากนั้น อ่ะ มันบ่มี มันบ่มีง่าม นี่ เฮ็ดจั่งซี้เลยค่ะ อ่ะ โน้มๆ ลงมาเลยค่ะ อึด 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 นี่ ใส่มือซอย อ่ะ อ่ะ เอาทางนี้ก่อนละกัน เลือกเอาอันแก่ๆ แน่ เดี๋ยวทางนั้นทางนี้ ปุ๊บปั๊บ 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 นี่ ได้แล้วจ้า มาแล้ว มาแล้ว พอแล้ว
ได้มาแล้วจ้า หญิงจะเลือกอ่อนที่มันแก่แน่เด้ อันนี้ติดมาด้วยเลย อันนี้อันอ่อนๆ นี่หญิงจะบ่เอามาเด้ หญิงจ่งให้มันใหญ่ก่อน เดี๋ยวเฮาค่อยมาเอาใหม่เนาะค่ะ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งข้างล่างว่ามันมีอีกบ่เนาะ โอเค ไปเลย ค่ะ เฮามาเบิ่งข้างล่างอีกค่ะ ข้างล่าง ข้างล่างก็มีอยู่ค่ะ แต่ยังทันได้แก่เลยค่ะ เห็นบ่ค่ะ ข้างบน อู้ ยังบ่ทันได้แก่ค่ะ นี่บรรยากาศ อันนี้ฝนตกก็จะเป็นจื้นๆ แน่เด้ค่ะ ชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำหน่อย แต่ว่ามันยังบ่มีอันแก่สักเท่าไหร่เลย เอายอดไหม เอายอดกฐินไปกินดีกว่า ผักกระเฉด เอายอด มันถืกฝนแล้วงามๆ เด้ค่ะ เอ้ย ได้ไหมเนาะ โอ้ย ตัวเตี้ยหลายก็เอาบ่ถึง ไอ้ชิง ได้แล้วจ้า เอาไปกินกับตำบักหุ่งกันเนาะค่ะ นี่จ้า เรียบร้อยแล้ว ตำบักหุ่งกับต้มปลา มีผักกระเฉดนำค่ะ กับหน่อไม้ หน่อไม้ต้ม อันนี้ก็กินตำบักหุ่งคือกันจ้ะ มาจ้ะ เรียบร้อยแล้วจ้า มีผักกระเฉดกับนี่แหละค่ะ มากินกันเด้อค่ะ ตำบักหุ่งแซ่บๆ เวลาเอาอันนี้บ่ เอาเขาบ่ <laughs> กินผักกระเฉดบ่น่ะ ผักกระเฉดกับตำบักหุ่ง หรือกินต้มปลา กินต้มปลาบ่ มีต้มปลา เวลาแกะได้บ่ผักกระเฉด ต้มปลาเบลล่านะ ตำบักหุ่งนำกันค่ะ ตำเองกินเองไปโลด ขาดอย่างเดียวค่ะ ขนมเส้น <laughs> แกะได้บ่เบลล่า
แม่ แม่
แม่แกะให้อ่ะ นี่
แม่
อ่ะ เนี่ย อันนี้ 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 นี่ อันนี้ ฉีกเอาเลยนี่ นี่ค่ะ ฉีกนี้ มาสิ เฮากินเลย แบบนี้ จะ กินบ้านๆ นี่แหละค่ะ แล้วกินได้ปะ เบลล่าก็มากินตำบักหุ่งคือกัน เบลล่าแกะได้ปะ ลืมกินนี่ ล้างเรียบร้อย เก็บเองบ่ได้ซื้อนี่ ปลอดสาร ปลอดภัย ปลอดภัย <laughs> ไว้ใจได้ อ๋อ
<laughs>
ของเบลล่าก็ต้องแกะเอาจังซี่ให้เพิ่นแล้ว บัดนี้เพิ่นจะแกะเอง อ่ะ ของบีบ บักหุ่งกับหลังบ้านเนี่ยค่ะ นี่ซื้อบักเขือ บักพริกเฮาก็มีอยู่ ไอ้บักเขือนี่ คือได้ซื้อ ปลูกแล้วมันบ่รอดแหมค่ะ ต้องได้หามาปลูกใหม่อีกอยู่ อันหว่านในมันก็บ่ค่อยขึ้นเด้ เป็นหยังบุเนี่ย หรือว่าเป็นนำคน เป็นนำคนปลูกบ่ นี่ เบลนี่ น้ำปลาแดกนัวค่ะ บ่ได้ใส่ตอนมานำ ต้มปลานิล เปรี้ยว อยากกินข้าวนำแน่ แซ่บ กินข้าวนำแน่ กินกับปลานำนี่ อ้าม อุ้ย แซ่บบ่ ตำบักหุ่ง เออ มันยังกินแซ่บเล่นบ่เบลล่า บ่ได้กินตำบักหุ่งหลายมื้อ หมดแล้วเหรอ นี่เด้ เฮ็ดรุ่นหญิงจะพาไปเบิ่งต้นบักหุ่งเฮา มีหลายต้นแล้วค่ะ ต้นบักหุ่ง เก็บไว้เบลล่า เบลล่ามากิน ถ้าสิจับจั่งซี้เลยมือเผ็ด ทางที่บ่เผ็ดนะเบล ทางที่จกเขามันจั่งบ่เผ็ด ยามกินเดี๋ยวเพิ่นเผ็ด แซ่บบ่
แซ่บ
ผักกะเสด บักสะตออีสานบ่ สะตอใต้มันหน่วยใหญ่คือกันเลย แต่ว่าอันนั้นสิเข้มข้นกว่า เพราะมันหน่วยใหญ่ มันเต็มปากเต็มคำ อันนี้ก็ในน้อยเนาะ มันบ่คือหมากสะตอ นี่เด้ ไปแล้วค่ะ ขอตัวไปกินก่อนเด้อค่ะ ซั่วสิกินแล้ว คือสิโดนอยู่ <laughs> ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ บ๊ายบายค่ะ